ตอนนี้มาถึงน้ำตกคลองวังเจ้านะครับ ก็รับประทานอาหารกลางวันกัน ข้าวเหนียว ไก่ทอด หมอตีทักทายหน่อย
นะไม่อยากทักแล้ว
ตื่นยัง
<laughs> ต้องใส่แว่น
นี่คือตัวน้ำตกคลองวังเจ้านะครับ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า มาประมาณ 2 กิโลเมตร แล้วก็เดินเท้าต่อลงมาอีกประมาณ 150 เมตร ก็จะเจอน้ำตก เป็นน้ำตกที่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
เอาไปเลย <laughs> ตุ้ม
เดี๋ยวถ่ายตอนกระโดด เอาแบบกลางอากาศอะ
อย่าอย่างนั้นเลย เอา
มา เอากล้องมา ตอนนี้ก็มาถึงที่จุดกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแล้ว กำลังหา ทำเลเหมาะของกางเต็นท์ เอาตรงไหนดี
มีโขดหินน่ะ มีหินเยอะ
โอเคตรงไหน โอเค ที่นี่มีสะพานแขวนด้วย แล้วก็มีเรือ คายักไว้บริการฟรีแก่นักท่องเที่ยว อันนี้คือคลองวังเจ้า ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ จุดที่เราคิดว่าเราจะ กางเต็นท์นะครับ ในที่สุดเราก็ได้จุดกางเต็นท์ ตรงนี้ อ้าวขนของ
เดี๋ยวผมถ่ายอย่างเงี้ย
เออเสียเวลาเขาทำงานมันขัดเลย
โอ้ใช่นะฮะ ไม่หรอกแต่ไปได้ไหมนะ เอาละหลุด เดี๋ยวเขาแกะที่หลัง
โอ้โหนี่เขตผมมีเต็นท์รุ่นใหม่เว้ย มันห่อไงนะพี่หนุ่นโยนไปปุ๊บมันกลางขึ้นมาเลย โดเรมอนบอก
เหมือนไอ้ที่บังแดดหน้ารถอะ
เหรอ
เป็นเด้งๆอะ
แล้วมันจะนอนได้เหรอถ้างั้นมันแข็งแรงพอนะ
มันไม่มีต้นหมอบกอะ
เออแบบ
ไม่มันต้องไม่มีลม
จับโยนไปปุ๊บ
ลมโดนอะไรมันก็นั่นแล้ว
อืม
ต้อง
ตอนน้ำค้างมันก็เป็นแอ่งนะตอนเช้าอ่ะ
อืม
แต่หลังคามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำมันจะขังหยด
ปกติเขาต้องกางใต้เต็นท์ใหญ่ทีอะผ้าใบคลุม
เออ
เหมือนที่เราไปทีเราโซอะ
อ๋อเป็นเหมือนมีเต็นท์มีหลังคาใหญ่
เออ
คือกลุ่มนอนนี่เลย
เออเต็นท์หนูบอยคุณหนูบอยสุดลม เดี๋ยวนี้ไม่ออกมาเที่ยวแล้วเนี่ย
ตีจะสาธิตกางเต็นท์ อย่างมืออาชีพ
อีก3 ชั่วโมงนะ
โอ้โหมืออาชีพจริงๆคุณมนตรีเนี่ย
ต่ออย่างเดียวนะแล้วก็จบได้
ให้ครบ6,000 อันนะ ตอน พี่หนุ่นเขาเสร็จแล้วแต่พี่หนุ่นเต็นท์พี่หนุ่นเขาเต็นท์กลางง่ายอ่ะเต็นท์ง่ายๆเต็นท์เด็กๆของเราเต็นท์มัน
ตั้งแต่เด็กนะ
เต็นท์มืออาชีพมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง เสียบรูปลายไม้เสียบ
ต้องม้วนเก็บเลยเดี๋ยวไอ้นี้เดี๋ยวมันกดเข้าไปได้ ไอ้ขอนะไม่ต้องห่วงมัน
ยันไว้ มันตียันไว้
มัด มัดกันนั้นก่อน
นี่เอามันเตียปลายเกี่ยวกันเลยเดี๋ยวตรงกลางค่อยมัด เกี่ยวสี่ด้าน ด้านนี้ อันนี้ก็เกี่ยวให้
เอาผูกก็ได้
ไม่ต้องผูกก็
เออ
แล้วแต่
ถ้ามันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ต้องสมอบกมั้งไม่มีลมมั้ง
ไม่น่าจะมียักษ์ดูแล้ว